สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็เป็นการกักบริเวณตัวเองมื้อที่สี่ค่ะเสบียงหมดมื้อวาน มื้อนี้ก็เลยมีน้องปูพี่แอลหมู่ฮักค่ะ ที่เอาเสบียงมาส่ง เดี๋ยวเบิ่งเด้อค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เบิ่งเด้อค่ะนี่เสบียง น้องปูกับพี่แอลเอามาส่ง ถ้าบ่ซันก็ตาย บ่มีหยังกินเลย แม้กระทั่งกาแฟ อันนี้ย้ายมาอยู่ห้องใหม่ยังโชคดีแน่มีน้ำต้ม ถ้ากับข้าวเมิดนี่ก็คือกินนี่แหละค่ะ อาหารญี่ปุ่น อาหารเกาหลี ประเทศเช็กตอนนี้เข้าเจ้าก็เข้ม เพราะว่าหลังจากเที่ยงคืนมื้อนี้น่ะ เข้าเจ้าก็สิแม้กระทั่งรถแท็กซี่ก็บ่ให้วิ่ง คือหยุดเลย พยายามที่บ่ให้ออกจากข้างนอกนอกบ้านเลย โชคดีมากเลยที่มื้อนี้เป็นมื้อสุดท้าย หลังจากเที่ยงคืนนี่ก็บ่มีรถละ แท็กซี่ก็บ่วิ่งละ ถึงวันที่ยี่สิบสี่ อันเสบียงนี่ก็กินได้ไปหลายมื้อค่ะ เพราะว่าพี่เพิ่นเอ็ดมาฝากน้อง น้องปู่ก็เป็นคนนั่งแท็กซี่เอามาฝาก เพราะว่าอยู่ในช่วงระหว่างกักตัวบริเวณตัวเอง ถ้าบ่ซันนี่ก็โอ้จบ ในช่วงไวรัสระบาดนี่ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนไทยที่อยู่เช็กหรือว่าอยู่ต่างประเทศนะคะ ที่มาเอ็ดงานมาพักมาพำนักอยู่ถาวรจังซี่ค่ะ หรือรวมแม้กระทั่งคนไทยที่อยู่ประเทศไทยก็ขอเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะ ขอให้ผ่านช่วงวิกฤตนี้ไปให้ได้ค่ะ ดูแลตัวเองดีๆเด้อค่ะทุกคน